วันนี้นำรถไปล้างนะครับ เพราะว่าออกจากบ้านไป2 วันติดกันละ เอาไปล้างไหนตอนแรกก็วันนี้กะว่าจะไปขี่รถเล่นเขาค้อนะครับ ไปรับเพื่อนแต่คิดไปคิดมาไม่ไปดีกว่าล้างรถเก็บ แล้วก็เดี๋ยวจะทำธุระที่บ้านต่อสำหรับร้านล้างรถที่ โคราชนะครับ แนะนำนะครับ ร้าน up2you อยู่ ตรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตลาด สามแยกปาก ตลาดสามแยกปากนะครับ ร้านนี้ล้างดีครับ ค่าล้างก็เลท ผมไม่แน่ใจนะแต่รถผมมา300ก็ล้างสะอาดครับ ล้างรถเป็นชั่วโมงเลยแหละ ชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยแต่ถือว่าสะอาดคุ้มมาก มีห้อง รับรองลูกค้าให้นั่ง พักผ่อน มีทีวีมีน้ำดื่มนะครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็ ไม่แน่ใจว่าทางร้านอนุญาตให้สั่ง จากข้างนอกเข้ามารับประทานหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะ พาไปชมครับว่าร้านนี้บริการเป็นยังไง แล้วก็ อุปกรณ์ ของแต่ง ต่างๆนานาในร้านเนี่ย มีมากน้อยเพียงใด ล้างรถครับ
แสดงว่าน้ำแรงมากเลยครับ
เดี๋ยวมันจะเข้าไปแล้วมันจะตึง เดี๋ยวจะเสีย
300 บาท สะอาดเอี่ยมมาก ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ถ้าเกิดอยู่โคราชนะครับ หรือแวะเวียนมาที่นี่ก็ ลองมา ใช้บริการได้นะครับที่นี่ up2you โคราชบ้านเอง